ปัญหาโลกแตกกับคนอยากมีบ้านกับการสร้างเองกับจะซื้อกับโครงการเป็นอย่างไรติดตามคลิปนี้ครับ สวัสดีครับวันนี้มาพบกับโกเด่นอสังหาฮวงจุ้ยเสริมทรัพย์นะครับวันนี้ก็ห่างหายกับทุกท่านไปนานนะฮะติดภารกิจในเรื่องของโครงการที่ดินหลายที่เลยนะครับก็อยากจะมาพูดในเรื่องของการซื้อบ้านนะฮะหรือกับการสร้างบ้านเองนะครับแตกต่างกันอย่างไรนะครับมันมีหัวข้ออยู่ประมาณ ห้าถึงหก หัวข้อนะฮะผมไล่เลยนะครับว่า หนึ่ง เรื่องของงบประมาณครับ ถ้าเรามีงบประมาณดีอยู่แล้วเราไม่ต้องกู้แบงก์กับการสร้างเองก็สามารถทำได้ครับ แต่ถ้าเราต้องพึ่งพาสินเชื่อเนี่ยผมมองว่ากับการทำในเรื่องของโครงการเนี่ยระบบสินเชื่อกับการสร้างบ้านเสร็จเนี่ยจะดีกว่านะครับผมสองทำเลที่ตั้งนะครับถ้าสร้างเองเนี่ยเราสามารถเลือกทำเลได้ แต่ตัวโครงการเนี่ยก็คือโครงการเป็นคนเลือกแต่ข้อดีมันมีอยู่ว่าคุณสามารถที่จะเลือกหมู่บ้านเพราะตอนนี้มันมีหมู่บ้านให้เลือกเยอะมากช้อปปิ้งได้เลย <laughs> ช้อปปิ้งช้อปปิ้งได้เลยนะครับตัวที่สามนะครับในเรื่องของแบบบ้านนะครับแบบบ้านเนี่ย ถ้าเราสร้างเองเนี่ยเราก็สามารถที่จะ คิดแบบตามจินตนาการในฝันได้ แต่โกเด่นขอเตือนนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย การสร้างบ้านเองเนี่ย ไม่นอหนูหายก็ไม่โทรหายครับไม่บ้าก็บานครับนี่พูดกันแบบตรงๆเลยคือยังไงฮะมันหลุดครับเราอ่ะคนเรามันมีกิเลส มีความอยาก อยากได้อยากมีอยากเป็น แต่มันเกินงบประมาณ เราออกแบบออกแบบออกออกแบบแบบไปอยากได้อันนู้นก็สวยอันนี้ก็สวยนั่นก็สวยส่วนใหญ่แล้วนะครับผมโกเด่นให้เลยนะประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หลุดกรอบครับหลุดงบประมาณหลุดไปเลยนะฮะกับการว่าเราถ้าเราเลือกซื้อกับโครงการนะครับเราสามารถควบคุม budget ได้ว่าโอ้จบแค่นี้นะ แล้วก็ค่อย ค่อยไปต่อเติมมาภายหลัง ตรงนี้ผมว่ามันจะตอบโจทย์กับยุคนี้กับความคล่องตัวได้มากกว่านะครับผมแล้วก็ตัวของสภาพแวดล้อม ถ้าเป็นโครงการเนี่ยเขาจะจัดสวนจัดมีมุมรีแลกซ์ มุมพักผ่อนมุมในเรื่องของ ฟิตเนสมุมส่วนกลางบางโครงการที่เป็นโครงการใหญ่ๆนะฮะแต่ว่าบางโครงการก็เป็นสวนมุมเล็กๆออกกำลังกายไว้วิ่งเล่นนะฮะแต่ถ้าเหมือนเอ่อบ้านเองที่เราซื้อเองอาจจะไปอยู่ใกล้โรงงานไปอยู่ใกล้แหล่งที่มีกลิ่นเหม็นน้ำเน่าเสียอากาศเสียเนี่ย อันนี้ก็หลีกไม่ได้เพราะเราเลือกทำเลตรงนั้นไปบางทีมันมีปัจจัยเรื่องของงบประมาณราคามันก็เลือกทำเลที่ดีๆไม่ได้นะครับ แล้วก็เรื่องสุดท้ายนะครับก็ในเรื่องของอความปลอดภัยนะครับโกเด่นก็ยังเชื่อว่ากับการอยู่เป็นโครงการเนี่ยนี่มีคนอยู่กันหลายๆหลังเนี่ย ก็มันเหมือนก็อุ่นใจฮะมีเพื่อนบ้านอยู่กันแต่ถ้าเราไปซื้อบ้านเองมันเหมือนเราอยู่เอกเทศเปกวิเวกฮะ สำหรับมุมโกเด่นนะครับในเรื่องของการซื้อบ้าน นะฮะกับโครงการกับการสร้างบ้านเองนะฮะมันต้องดูที่อะไรบ้างดูที่เงินในกระเป๋าครับว่าคุณพร้อมแค่ไหนนะฮะแล้วก็คุณมีทำเลที่ดีจริงไหมนะฮะแล้วก็คุณมีแบบบ้านที่สามารถควบคุมค่าใช้จ่ายงบประมาณได้ไหมอยู่ในจุดที่ปลอดภัยหรือเปล่าถ้าในหกข้อที่โกเด่นพูดมาเนี่ย มันไม่เข้าเป้าเลยสักข้อเนี่ยโกเด่นอยากให้คุณมองเรื่องของโครงการมากกว่าคุณสบายใจกว่าครับเพราะว่าจุดของโครงการเองเนี่ยในการสร้างบ้านขายเนี่ยเขาต้องมีการดูแลคุณรับประกันบ้านคุณนั้นอย่างน้อยหนึ่งปีสองปีสามปีอยู่แล้วนะครับแต่ละโครงการเนี่ยสัญญาเงื่อนไขไม่เท่ากันแต่ก็บอกเลยว่าคือคุณซื้อบ้านไปอ่ะ คือคุณไม่ต้องกังวลเขามีการรับประกันดูแลคุณอยู่แล้วนะครับมันจะเกิดปัญหาเรื่องของการรอยรั่วรอยซึมรอยไฟฟ้าอะไรต่างๆที่มันไม่ติดไม่อะไรต่างๆเนี่ย มันสามารถที่จะแก้ไขเขาสามารถเข้ามาดูแลให้คุณได้โดยที่คุณไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเลยนะฮะแต่ถ้าคุณไปสร้างบ้านเองเนี่ย คุณก็ต้องไปเสี่ยงเจอข้างหน้าไม่รู้จะเจอช่างที่ดีหรือเปล่าไม่รู้จะไปเจอผู้รับเหมาที่ ดูแลคุณดีไหมทิ้งงานคุณไหมสร้างตามแบบตามตามสภาพได้หรือเปล่าในมุมโกเด่นนะครับก็ยังเชื่อว่าโครงการดีๆที่เขาดูแลดีๆหรือที่เขาบริการให้ความรู้ให้ความไว้วางใจในการขายดีๆนะฮะ โกเด่นก็มองว่าก็ยังมีหลายโครงการครับก็อยากให้ลูกค้าหรือท่านผู้ชมทุกท่านนะครับใครสนใจอยากจะมีบ้าน ลองช็อป เลือกดูบ้านเที่ยวชมกันก่อนไม่ต้องรีบร้อนครับถ้าสุดท้ายแล้วมันยังไม่ถูกใจไปเจอทำเลดีๆดูงบในกระเป๋า ดูว่ามันเป็นไปได้ไหมถ้ามันตอบโจทย์ หกข้อที่โกเด่นพูดมาก็สร้างได้แต่ไม่ตอบโจทย์ในหกข้อนี้โกเด่นแนะนำให้ซื้อโครงการครับวันนี้ก็ฝากไว้ครับกับเคล็ดลับเคล็ดลับหัวข้อดีๆนะฮะกับ สร้างบ้านเองหรือจะซื้อกับโครงการวันนี้ก็เป็นคำตอบให้กับคุณได้เลือกแล้วครับสวัสดีครับ